สวัสดีครับวันนี้เราก็ มากางสวัสดีครับ วันนี้ที่ตั้งแคมป์นะครับ ควนศรีพุฒแคมป์นะครับผม
แสงจันทร์กระทบแสงไฟ เดินหวั่นใจอยู่ในสวน ใบยางปลิวร่วง โรยตัวสู่พื้นดิน ดอกยางส่งกลิ่นหอม ยามหลับนอนใจหวั่นไหว อยู่ทางนั้นเป็นอย่างไร ห่วงใยเหลือเกิน คิดถึงก็คิดถึง อยากเจออยากไปหา กลัวใจเมื่อไกลตา กลัวว่าเธอจะเปลี่ยนใจ เหมือนอย่างพลัดใบ
มีนกเงือกครับนู่นครับ อุ้ยเป็นยี่สิบตัวเลยครับ ใหญ่ทับกับนกเงือกครับผม มันออกมาแต่ไหนเลยนะ นกเงือกใหญ่ทับนะครับเป็นยี่สิบตัวเลยครับสตูลครับผมมานั่งครับ
ได้ลมสงกรานต์ไม่พร้อมเดือนสิบเมนนา
นะครับ
วังเวิร์ดหนักหนาสาวาทำทายปรือโช
นี้ที่ควนศรีพุทธนะครับผม มีนกเงือกครับผม ลูกไปมาแต่ไหนนะสตูลครับผม
มาเริ่มไม่นกไม่ร้อยเฝ้าคอยมานานเป็นปี
เป็นยี่สิบตัวเลยครับ
อย่างพลัดใบอีกทีโปรดสงสารพี่ช่วยลบมาบาง ช่วยที่ตะเวยช่วยลบมาบาง
ไม่ต้องคอย
อย่าให้ต้องคอยนานๆ